นางสาวปนัดดานวลไผ่ หรือน้องบิว เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันน้องอายุ สิบเก้า ปี เป็นตัวแทนจากหมู่ที่หนึ่งบ้านหนองต่อ กำลังศึกษา อยู่มหาวิทยาลัยนเรศวรชั้นปีที่หนึ่ง คณะมนุษยศาสตร์สาขานาฏศิลป์ไทย ด้านความสามารถพิเศษ สามารถรำเพลงไทย ในกิจกรรมต่างๆนะคะ ชอบการเต้น นอกจากนี้ยังมีความสามารถในเรื่องของการสวดสรพัญญะนะคะ หลายท่านที่ติดตามกิจกรรมของสภาเยาวชนตำบลสมอแขนะคะ จะคุ้นหน้าคุ้นตา กันดีเลยทีเดียวสำหรับน้องบิวในเรื่องของการรำการเต้นนะคะ กิจกรรมเยาวชน ตำบลสมอแข นะคะที่เราเปิดพื้นที่ สร้างสรรค์นะคะในทุกวันเสาร์อาทิตย์ นะคะน้องบิวก็เป็นเยาวชนท่านหนึ่งที่ร่วมกิจกรรมกับฝ่ายพัฒนาชุมชนมาโดยตลอดค่ะ
ครับตัวแทนจากหมู่ที่หนึ่งนะครับส่งเสียเชียร์ได้เลยนะครับหมู่ที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินให้กับทุกท่านได้รับชมอยู่นะครับผม เป็นตัวแทนจากหมู่ที่หนึ่งนะครับนางสาวปณดานวลไผ่ครับ
ค่ะและนี่คือน้องบิวปนัดดานวลไผ่ค่ะ ค่ะท่านต่อไปนะคะ บ้านลาดบัวขาวหมู่ที่สองส่งเข้าประกวด นางสาวประภาพัฒน์นิยมญาติน้องเต้าหู้ค่ะ น้องเต้าหู้จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ ความสามารถพิเศษ ร้องเพลง พูดภาษาอังกฤษ และสามารถสื่อสารภาษาจีนได้นะคะ วันนี้น้องมาในชุดผ้าสิ้นนะคะซึ่งด้านบนนั้นเป็นสีน้ำเงินขลิบแดง ในแบบไทยยวนนะคะ จะสังเกตเห็นว่าผู้เข้าประกวดในวันนี้จะสวมเสื้อแขนกระบอก เป็นกระดุมผ่าหน้านะคะพร้อมด้วยผ้าสิ้นซึ่งเป็นไปตามกติกาที่ทางคณะกรรมการ ได้แจ้งไว้นะคะตั้งแต่ที่เราได้ทำการประชาสัมพันธ์เพื่อให้แต่ละหมู่บ้านส่งเข้าประกวดนั่นเอง และนี่คือนางสาวประภาพัฒน์นิยมญาติน้องเต้าหู้ค่ะ
ครับหมู่สองขอเสียงหน่อยครับ ครับสำหรับท่านต่อไปนะครับจากตัวแทนของหมู่ที่สามครับ นางสาวทันชนกทองเฟื่องนะครับ หรือน้องดีมนะครับ เกิดวันที่นะครับสิบห้าสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีนะครับ กำลังศึกษานะครับอยู่ที่ โรงเรียนจานกร้องนะครับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่หกนะครับ สำหรับความสามารถพิเศษนะครับน้องมีความสามารถเกี่ยวกับด้าน ร้องเพลงนะครับแล้วก็ การเต้นนะครับแล้วก็มีการ แร่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันนะครับน้องเป็นรองประธาน สภาเยาวชนนะครับของตำบลสมอแข นะครับวันนี้ก็เป็นตัวแทนของหมู่ที่สามนะครับในการประกวดธิดาเกษตรวิถีใหม่นะครับชาวสมอแขใส่ใจนะครับห่วงใยสุขภาพครับผม
ค่ะเช่นเดียวกันวันนี้น้องดรีมนะคะ ผู้เข้าประกวดจากบ้านดงประโดกหมู่ที่สามมาในชุดไทยยวนและนี่คือน้องดรีมนางสาวทันชนกทองเฟื่องค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับตัวแทนจากหมู่ที่สี่นะครับนางสาวจิรนันท์โอธิกานนท์ครับ
นางสาวจีรนันท์โอทกานนท์หรือน้องเฟิร์นนะคะ เป็นผู้เข้าประกวดจากบ้านสมอแขหมู่ที่สี่
ครับน้องเกิดวันที่ ยี่สิบหก นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ จบการศึกษานะครับปวสนะครับวิทยาลัยบึงพระนะครับสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ เราก็ความสามารถพิเศษนะครับมีความสามารถในการรำนะครับแล้วก็ ร้องเพลงนะครับ
ค่ะน้องบอกว่าเป็นคนชอบทำอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของบ้านสมอแข นะคะก็เป็นบ้านเกิดของน้องนะคะ วันนี้เป็นตัวแทนเพื่อที่จะ รณรงค์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของวิถีใหม่นะคะเกษตรพอเพียงนะคะ วันนี้ก็ผ้าสิ้นของน้องนะคะเป็นการประยุกต์เพ้นลายนะคะ พื้นของผ้าทอเนี่ยจะเป็นตัว S นะคะแต่ว่า เพ้นด้วยสีนะคะที่เป็นรูปอของ การเล่นพิณและซอ นะคะซึ่งถือเป็นเครื่องดนตรีไทยภาคอีสานนะคะและนี่ก็เป็นตัวแทนจากหมู่ที่สี่บ้านสมอแขนะคะน้องเฟิร์นค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับตัวแทนจากหมู่ที่หกครับ นางสาวสารีสังสุวรรณครับ
ค่ะและนี่คือน้องสาลี่สังสุวรรณนะคะผู้เข้าประกวดจากหมู่ที่หกบ้านเนินมะคึกค่ะ น้องเกิดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี กำลังศึกษาชั้น ปีที่สามคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปะและการออกแบบสาขาวิชาทัศนศิลป์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ความสามารถพิเศษ น้องคนชอบวาดรูปนะคะ จะเห็นได้ว่า สาขาวิชาที่น้องสนใจนะคะก็เป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปะและการออกแบบนะคะสาขาทัศนศิลป์นะคะ ของมหาวิทยาลัยนเรศวร และนี่คือน้องสาลี่สังสุวรรณค่ะน้องสาลี่ค่ะ
ครับตัวแทนจากหมู่หกบ้านเนินมะคึกนะครับ ท่านต่อไปนะครับตัวแทนจากหมู่ที่เจ็ดครับ นางสาวณัฐยาชัยประการครับ
น้องนัชยาชัยประการหรือน้องดรีมค่ะ น้องดรีมเป็นตัวแทนจากหมู่ที่เจ็ดบ้านกรมธรรม์ฉัตรแก้ว น้องเกิดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปัจจุบันอายุ สิบหก ปี กำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ความสามารถพิเศษของน้องดรีมนะคะ คือการรำและร้องเพลงค่ะ ค่ะวันนี้นะคะมาในเสื้อแขนกระบอกสีน้ำเงินนะคะกระดุมผ่าหน้า และเป็น ผ้าสิ้นสังเคราะห์นะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ เยาวชนยุคใหม่นะคะปัจจุบันในพื้นที่ของเราให้ความสนใจนะคะ เข้าประกวดกันหลายท่านเลยและนี่ก็คือน้องตรีมณัชยาชัยปราการจากหมู่ที่เจ็ดค่ะ
ครับอีกหนึ่งท่านนะครับตัวแทนจากหมู่ที่แปดนะครับขอเชิญทุกท่านพบกับนางสาวทันชนกติดกวินครับ
นางสาวทันชนกดิษกวินหรือน้องต้นไผ่ เกิดวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปี น้องกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนจ่านกร้องพิษณุโลก ด้านความสามารถพิเศษ น้องสามารถเล่นกีฬาหลายประเภทนะคะ เช่นฟุตบอล ว่ายน้ำ วอลเลย์ และปัจจุบันน้องยังเป็นประธานสภาเยาวชนตำบลสมอแขด้วยนะคะ ค่ะน้องทันชนกดิษกวินนะคะ ตัวแทนจาก หมู่ที่แปดบ้านกรมธรรม์ฉัตรแก้วนะคะ และถัดจากตรงนี้นะคะ ทุกท่านจะได้ยินเสียง นะคะ น้องๆสาวๆสวยๆนะคะ ทั้งเจ็ดท่านได้แนะนำตัวด้วยตัวน้องเอง แล้วก็จะบอกถึงของดีของแต่ละบ้านที่มีนะคะ
ครับผม
เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเกษตรและผลิตภัณฑ์ต่างๆภายในชุมชนค่ะ
แล้วก็ภายในหมู่บ้านตัวเองนะครับว่ามีของดีอะไรที่จะมีการนำเสนอให้กับทุกๆท่านได้รับทราบนะครับ
ค่ะ ก็ในส่วนของน้องต้นไผ่นะคะ วันนี้ก็มาในชุดสีชมพูนะคะ จะเห็นได้ว่าผู้เข้าประกวดทุกท่านจะสวมงอบด้วยนะคะ ซึ่งเป็นกติกาอันหนึ่งที่ทางคณะกรรมการได้ตั้งเอาไว้ นะคะ เพื่อแสดง สัญลักษณ์นะคะของเกษตรกร นะคะ นั่นก็คือ คนไทยนะคะถือเคียวเกี่ยวข้าวก็มักจะสวมงอบเพื่อกันร้อนนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ
ครับก็ได้รับชมไปนะครับทั้งเจ็ดท่านนะครับธิดาเกษตรนะครับ
ค่ะและนี่คือน้องทันชนกดิษกวินน้องต้นไผ่ค่ะ ค่ะก็เป็นความน่ารักนะคะ เราได้ชมความสามารถในการกล้าแสดงออกและรางวัลรองชนะเลิศการประกวดธิดาเกษตรตำบลสมอแขปีนี้ รองชนะเลิศนะคะ ได้แก่ นางสาวณัชยาชัยปราการค่ะ หรือว่าน้องดรีมค่ะ สาวงามจากบ้านพงศธรชินรา นะคะ ทันชนกนินกวินค่ะ น้องต้นไผ่นะคะ
ครับน้องเป็นตัวแทนจากหมู่ที่แปดนะครับบ้านโกมทันฉัดแก้วครับ
ค่ะ ธิดาเกษตรนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับเรามีถ้วยนะครับพร้อมสายสะพายนะครับให้กับผู้ที่ชนะเลิศนะครับการประกวดธิดาเกษตรในปีนี้นะครับ ครับก็ถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็เพียบพร้อมนะครับสำหรับธิดาเกษตรนะครับตำบลสมอแข
อย่างที่ท่านคณะกรรมการได้นำเรียนทุกท่านนะคะ การใช้ภาษา นะคะ และการตอบคำถามนะคะ ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราจัดการประกวดมาในวันนี้ นะคะเชิญน้องอีกสามท่านที่อยู่ด้านหลังนะคะขยับมาด้วยกันเลยนะคะเพื่อบันทึกภาพนะคะ
ร่วมถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่างภาพทางด้านล่างนะครับได้ถ่ายภาพไว้นะครับเป็นที่ระลึกนะครับ
ค่ะและหลังจากนี้นะคะเรา จะขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการทั้งสามท่านด้านบนเวทีนะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะ